ให้หนูเหลือประมาณเท่าไหร่หมื่นกว่าบาทได้ไหมหรือเกิน
สองหมื่นกว่าบาท
เกิน
สองหมื่น
เหลือนะเหลือกำไรนะ
เอาเอากำไรหมื่นกว่า
หมื่นกว่าแล้วก็
หมื่นกว่าก็คือทั้งทุนทั้งกำไรคือสองหมื่นกว่า
สองหมื่นกว่า
แล้ววันแบบนั้นทุกวันหรือว่าวันเดียวเท่านั้น
วันเดียว
วันเดียววันเดียว ปีมีหนึ่งครั้ง
ปีหนึ่งยังครั้งเดียว
อ๋อ
อ่า อย่างนี้แสดงว่าเตรียมเหนื่อยกันเลย แต่ว่ายอมสู้
ทั้งวัน
นี่ไม้ที่ตัดมาขนาดนี้นะครับ เรามีไม้ที่เราใช้อยู่นี่นี่ครับ อ่า ให้ดูนะครับ นี่นี่นี่ครับครับ นี่ขนาดที่ไผ่อ่าข้าวหลาม
นะ โอ้มันก็กล้องยาวกันเลยเนาะ
ป้องยาวเราก็ตัดทิ้งไปนะครับ มันยาวเกินแล้วก็ใช้ไม่ได้แล้วก็ตัดทิ้งไป นี่นะนี่เนี่ยตัดประมาณนี้นะสามสิบเซนอยู่ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ทิ้งนี่นี่ตรงนี้ทิ้งไป ใช้แค่นี้ เข้าใจยังน่านี่ครับอ่าเข้าใจแล้วครับ
ไข่ครกตรงไหน
ใส่ใส่ใส่เขาเรียกว่าทำไฟไปทำฟืนไป
ใส่ที่ภาชนะใส่ไอ้นั่นเห็นยังที่ตลาดอะเป็นไข่อะไข่นก
อ๋อทำเป็น
แต่นี่ก็คือส่วนทิ้งก็แหละพูดง่าย
ใช่ใช่ส่วนทิ้ง
อ่า แต่เราก็เอาไปใส่ไข่นกกระทาแทน
ได้แล้ว
โอ้นี่เห็นไหมล่ะ ได้ผลประโยชน์ทั้งหมด ได้ผลประโยชน์ทั้งหมด นี่คือส่วนที่มันยาวเกิน
ใช่ครับ
นะครับ เราก็ไปใส่ไข่นกกระทาทอดอีกทีหนึ่ง
อันนู้นมั้งที่เขาใช้
นะ
ของพัทลุงเพราะว่ามันบางกว่า มันไม่เหนียวไง กาบข้างในเนี่ย มันไม่เหนียวนะกาบแดงแต่มันหนาแต่มันไม่เหนียว แต่อันนี้มันเหนียว
อืม
มันเหนียว
นั่นแหละใช้ได้แล้วนะประมาณสี่
ที่พัทลุงเขาจะเรียกว่า เอ่อหลองตอก
หลองตอกคืออะไรลองพูดให้ฟังหน่อย
คือเหมือนเวลาไปวัดเขาจะพาข้าวเหนียวไป เป็นฤดูช่วงออกออกพรรษา
อ่า
แล้วก็เข้าพรรษา
จะหลองตอกก็คือจะซื้อกันเยอะแยะเลย
แบบข้าวหลามไปหลามประมาณเจ็ดสิบกิโล
อู้
ทำทั้งวันเลยวันนั้น
เลอ
กระสอบหนึ่งไม่พอ
เลออ่ะถ้าแบบอย่างนั้นหลองตอก
อยากให้ลุงมาช่วงแบบ
วันที่เท่าไหร่วันอะไรลองว่าให้ฟังหน่อย
ช่วงที่เขาออกพรรษาไหมอ่ะ ประมาณ
มัน
เข้าเข้าพรรษาว่าออกพรรษาแล้ว
ใน อีสานก็เรียกอะไรแล้ว ตรงกันกับไอ้บุญเก้าสากอะไร
เออ
บุญอะไร
บุญ
ให้หนูเหลือประมาณเท่าไหร่หมื่นกว่าบาทได้ไหมหรือเกิน
สองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นกว่าสองหมื่นได้
เกิน
เหลือนะเหลือกำไรนะ
เอาเอากำไรหมื่นกว่า
หมื่นกว่าก็
หมื่นกว่าก็คือทั้งทุนทั้งกำไรคือสองหมื่นกว่า
สองหมื่นกว่า
แล้ววันแบบนั้นทุกวันหรือว่าวันเดียวเท่านั้น
วันเดียว
วันเดียววันเดียว ปีนึงมีหนึ่งครั้ง
ปีหนึ่งยังครั้งเดียว
อ๋อ
อ่า อย่างนี้แสดงว่าเตรียมเหนื่อยกันเลย แต่ว่ายอมสู้
ทั้งวันเลย ไม้ไผ่ประมาณสี่สิบกว่าลำ
สี่สิบกว่าลำอ
โห
ื มอ่า เข้าใจแล้ว เพราะฉะนั้นนี่เราก็ถ้า
ทำที่เนี่ยแล้วก็จะมีคนมาซื้อที่บ้านเลย จะมีคนมา
เทศกาล
ไปต่อ
สั่ง
ง่ายๆคือ
อู้
ไม่แล้วเขาเอาข้าวหลาม
เทศกาลเข้า
โอ้โหมันไป
ไปไปที่วัดกัน
ไปที่วัด
หมดเลย
ใช่
เลยใช่ค่ะ
สามวันหลังพระออกสา
แล้วทำไงพระจะฉันไหวเหรอ
ไม่ไหวหรอกคนคนกัน
พระก็แจกกลับ
คน
เออคนขนกัน
บ้าน
หลองตอก
ครับ
หลอง
เอ
ใช่เขาเรียกเทศกาล
ตอกอ่ะ
อ
ลองต่อ
หลองตอกคุณลองเดี๋ยวลอง search ดูที่หลองตอกแปลว่าอะไรภาษาไทย
โรยเลยวันข้าววันข้าวเลย
เข้าพรรษาดิจ๊ะ
เก้าตอกเก้าตอก
เฮ้ย
เหลือ
มันเข้าพรรษา
โอ
เก้าออกแล้วไหม
เก้าออกแล้ว
ออกหรือเข้า
เข้าเข้า
เออ
วันเข้าพรรษานั่นแหละก็จะเริ่ม
เข้า อ๋อ
ก็จะพาก้าวไปวัดกันข้าวหลาม
อ๋อลองตอบ
สามวันหลังพระเก้าสา
อืม
เออ เข้าใจแล้ว
โอ้โหอย่างว่า
อันนั้นคือขายดีมากหลองตอก
ใช่
หลองตอก ฉลองนั่นแหละคำว่าฉลอง
ใช่
ฉลอง
เออคำว่าหลองคือฉลอง
ใช่
ฉลองใช่
ตอกนี่คืออะไร
เก้าตอก
เข้าเข้าไม่ถึงเข้า
เข้า
ข้าวตอก
เก้าตอกเก้าตอก
หลองข้าวตอก แต่ว่าคนใต้เรียกสั้นๆว่าหลองตอก
สองต่อ
วันนั้นคือขายดีที่สุดใช้ข้าวถึงเจ็ดสิบกิโลนะ
เจ็ด
โอ้โห ขายกันทีสองหมื่นกว่า
ได้หมดแต่ว่าไม่ไหว
เออ
เหนื่อยจัด
คือสุดๆแล้วคือเจ็ดสิบโอเค ร่างกายยังไหว
เลย
ไม่ครับผมผมก็ทำเร็ว
ทั้งวันก็
เหรอ
ผมก็ทำเร็ว
แป๊บเดียวทำเร็ว
ห้าโลสองชั่วโมงได้กิน
เนื้อ
ครับ
เก่งเนาะอ่า อ่า นี่คือขั้นตอนการจุกอุดครับ เวลาเราไปขายจริง ๆ เราจะตัดเสมอใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ่า เดี๋ยวเรามาจะดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับ เราก็ไปติดตามนะครับ
นะ ของมันขายไม่ได้ตลอด
อ้าว อ่า
ใช่มันเป็นช่วง
เปลี่ยนช่วงนะ
ครับส่วนไปถ้าฝนตกก็นั่งเคี้ยว
อ่า อันนี้เราเป็นจังหวะเราก็ทำ
ใช่ใช่
อ่า ทีนี้ก่อนจะลืม อันนี้ฝากเบอร์โทรหน่อยครับว่าของข้าวหลามน้องโบเนี่ยมีเบอร์อะไรครับ มีเฟซมีอะไรยังไงลองบอกหน่อย
เฟซก็น้องก้าวและน้องมีนาค่ะ
น้องก้าวน้องมีนา แล้วมีคำว่าและด้วยเหรอ
และ น้องก้าวและน้องมีนา
Facebook นะ
เฟซบุ๊ก
ก็จะลงเรื่องราวของข้าวหลาม หรือว่าอย่างอื่นด้วย
อย่างอื่นด้วย
อ่าโอเคนะ Facebook น้องก้าวและน้องมีนา อ่าเบอร์โทรครับ
ค่ะ เบอร์โทร 0 9 2 3 สองศูนย์ห้าเก้าสามหกค่ะ
เราจะมีข้าวหลามขายอยู่ในบริเวณไหนครับ
ตลาดสวนไผ่ขวัญใจค่ะ
ขายเฉพาะวัน
เสาร์อาทิตย์ค่ะ
เสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับใครสนใจไปอุดหนุนได้นะครับอ่าโอเคนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการผลิตต่อไปนะครับ อันนี้เขาเรียกว่ามืออาชีพเลยนะนี่เขาถือว่าเป็นรายได้ที่อยู่ในสวนไผ่นี่เป็นแม่ค้าอันดับต้นๆเลยนะ เราเคยฟังมาทีนะอันดับต้นๆหมายความว่า รายได้ไม่ไม่เลวเลยนะเนี่ย
แม่น้องเก่งเลย
แม่น้องเก่งมากใช่ไหม อันนี้กำลังจะเตรียมการเผานะครับ ใหม่ ๆ ก็อาจจะมีควันนิดหน่อย เพราะว่ามันยังไม่ไม่ได้จุดเป็นไฟขึ้นมาเป็นเรื่องปกตินะครับ เรื่องปก ขั้นตอนการจะวางนะครับเขาวางอย่างนี้นะครับอ๋อมุมนั้นมุมนั้นจะพอดีเลยอ่า
เขาต้องเอาอันใหญ่ก่อน
เอาเอาเอาใหญ่ ๆ ขึ้นก่อน แต่จริง ๆ มันก็พอๆกันแหละนะ เพราะเวลาไม่ต่างกันเท่าไหร่
เพราะไม่ถ้าเอาใหญ่ๆไว้ข้างไฟมันจะไม่ถูกมันจะไม่สุกสุก
อ๋อ คือตรงนั้นไฟมันดีที่สุด
ใช่
อ่า ประมาณโดยประมาณสามชั่วโมงเหรือโดยประมาณ
สองสองชั่วโมงก็สุกแล้วค่ะ แต่ว่ากว่าจะสุกหมด
อ๋อสองชั่วโมง ก็ต้องไล่ไปเรื่อยๆ
ไล่ไล่ไปเรื่อย
แสดงว่านี่ตอนนี้ประมาณเวลาเราไม่ได้ได้เวลาเลยหนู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 เอาเอาเอาเวลาให้ดูหน่อยเพราะทุกทีเราต้องมีเวลา
สองทุ่มสองทุ่ม
ตอนนี้เวลาประมาณสองทุ่มนะครับ เราเริ่มทำตั้งแต่ประมาณกี่โมงห้าโมงเย็นมั้ง
ๆห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็นนะครับ จุกเสร็จอะไรเสร็จนี่ตอนนี้เราเริ่มย่างตอนประมาณสองทุ่มครับคาคาดว่าจะสุกมันใช้เวลาสองชั่วโมงกว่าๆก็ประมาณสี่ทุ่มกว่าๆก็จะเสร็จนะครับ แต่ว่าก็กว่าจะเรียบร้อยก็สี่ทุ่มกว่าๆไปเลยนะอ่าเดี๋ยวเราจะเริ่มย่างแล้วนะครับอ่าเราได้เบอร์ได้อะไรกันเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับว่าข้าวหลามน้องโบนะครับ
แม่บอกก็ได้
แม่โบข้าวหลามแม่โบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ